พาไปดูการเป่าขลุ่ยที่ไม่ธรรมดาคุณผู้ชม
ค่ะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่เขาบอกว่าคือถ้าเป่าธรรมดาแบบนี้เนี่ยนะแต่แน่แต่แน่แต่
มา
เขาบอกว่าโลกไม่จำไม่มีคนจำไม่มีคนโอ้นึกถึงแน่นอน
ไปเลย ไม่มีใครสนใจ
เขาก็เลยไปคิดหาวิธีการที่จะเป่าอย่างไรให้คนเนี่ยจำแล้วก็ถึงขั้นเราต้องเอามาเล่าในข่าวคุณคิดดู
ไหนขอดูหน่อยได้ไหมคะขอดูหน่อย
ลองไปดูกันหน่อยแล้วกันคุณผู้ชม
ไหนดูสิ
นี่เป็นไง พอถ่ายเสร็จลุงบอกอีหนูลองเอาไปเป่าดูลูก <laughs> แล้วก็ใช้ปากเป่าเนี่ยแล้วคุณลุงก็เอามาสูดต่อโอ
โอ้
ทำไม้ ขลุ่ยของลุงเนี่ยมันเหม็นจังวะ
<laughs>
อะไรเงี้
เราก็อย่าเพิ่งไปคิดถึงเรื่องว่าใครจะมาเป่าต่อดูที่ความสามารถของคุณลุงดิฉันนี่อึ้งไปเลยนะ
ยไป ออกไม่ได้อะ <laughs> เป็นไง
ดิฉันแบบไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเลยว่าเฮ้ย ใช้จมูกเป่าขลุ่ยได้อย่าง
แล้วเป็นเพลงด้วยนะ
ไพเราะมากๆ
ไม่ใช่เป่ามั่วๆนะคุณหน่อยแน่ผมจะบอกให้นี่ก็คือคุณลุงวุฒิเดชนะครับโตยิ่งสกุล
โอ้โห
อายุ62ปีเนี่ยคุณลุงเนี่ยก็คือจะใช้เวลาว่างนะมาเป่าขลุ่ยแบบนี้เป่าขลุ่ยด้วยจมูกเนี่ยแถวแถวคลองแม่ข่านะครับหรือว่าคลองโอตารุเชียงใหม่นี่เป็นไง
โอ้โหความสามารถ
เขาเป็นศิลปิน
ทำได้หลายอย่าง
เขาเป็นศิลปิน
เป่าไม่พอเป่าขลุ่ยด้วยจมูกแล้วยังนี่
นี่เขาเป็นดีดสล้อซอซึงได้หมดเลย
ดีดสีตีเป่าได้หมดเลย
ถูกต้องถูกต้องก็คือเป็นเล่นดนตรีพื้นบ้านเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะของทางภาคเหนือเนี่ยคือความพิเศษก็คือนอกจากการดีดสล้อซอซึงแล้วก็คือการเป่าขลุ่ยนี่แหละ
โอ
สร้างความฮือฮาใครผ่านไปผ่านมาเห็นปั๊บไอตอนดีดสล้อซอซึงเนี่ยคนไม่ค่อยสนใจพอเป่าขลุ่ยเท่านั้นแหละครับ
้ ค่ะ โอ้โห
คนเข้าไปมุงเลยครับโอ้โห ลุงเปิดเทปหรือเปล่าเปิดจากมือถือหรือเปล่าเปิดจากบลูทูธหรือเปล่าที่ไหนได้โอ้โหนี่คุณลุง
ที่ไหนได้ เคล็ดลับอยู่ที่การใช้ลมจากจมูกเนี่ยนะ
สุดยอด
คุณลุงฝึกยังไงฟังคุณลุงหน่อยได้ไหมว่าคุณลุงทำแบบนี้ได้ยังไงคะเนี่ย
ลองฟังคุณลุงหน่อยแล้วกันคุณผู้ชม
ไม่จะฝึกเอาเองหมดครับ
เอาเป็นแปลกกว่าคนอื่นนะครับเรา
ครับแปลกเพราะว่ามันถ้าเอาเล่นบ่แปลกเปิ้ลเขาจะหากินไม่ได้ครับเพราะว่าอายุหนักแล้วครับ
ต้องมีจุดสนใจนะจุดขาย
สาเหตุหลักๆง่ายๆเลย
ค่ะ
ความจนมันน่ากลัว ลุงบอกว่าคือถ้าทำแบบคนอื่นเนี่ยมันหากินบ่ได้เลย
<laughs> โลกไม่จำ
โลกไม่จำมันต้องหาอะไรแปลกๆ
ถ้าเกิด แล้วเนี่ยถ้าเกิดใช้ปากเป่าเนี่ยจะมาถ่ายทำข่าวกับลุงแล้ว
ไม่มีคน
มาสนใจ
สนับสนุนแน่นอนเนี่ยคุณลุงบอกว่าพอแบบนี้ปั๊บโอ้โหมีคน
ไป พ่อเดี๋ยวเราตีลังกา
ตีลังกาอ่านข่าว
ใช่
เอางั้นเลย
ใช่
ไอ้น้องหลังพี่ไม่ค่อยดี <laughs> โหพี่ต้องไปหาหมอทุกอาทิตย์เลยลูกนะ
<laughs> ก็ในเมื่อมันธรรมดาแล้วโลกไม่จำ
ไม่เป็นไรเราอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราอาจจะตายก่อนนะ
เอาเหรอ โอ้โห
คุณลุงแกบอกว่าแกสามารถเป่าขลุ่ยเนี่ยผ่านทางจมูกเนี่ยได้ต่อเนื่องเป็น10 นาทีนะหน่อยแน่
หุยสุดยอดแปลว่าคุณลุงเนี่ยมีการแบ่งลมหายใจที่ดีมากอันนี้ต้องชื่นชมนะเป็นความสามารถพิเศษนะคะถึงแม้ว่าอาจจะไม่คิดว่าโอ้ตอนนี้นะคะใครจะกล้าเป่าต่ออะไรเงี้ยมันเป็นของเฉพาะตัวอยู่แล้วยังไงเนี่ยก็เป็นของคุณลุงเนี่ยคงไม่มีใครมาเป่าต่อจากคุณลุงแน่นอน
ปอดแข็งแรงมากนะ โอ้โห อ๋อโอเคโอเคโอเค
นะคะ
โอ้ยเราก็คิดไป
เอา ถ้าเกิดว่าเราไปทางทำมาหากินแล้วเนี่ยมันยังยากอาจจะต้องหาที่พึ่งทางใจเผื่อว่าจะทำให้เราเนี่ยมีโชคมีลาภดิฉันจะพาไปที่
เอ้ย ใกล้แล้วนะวันที่16นี่เดี๋ยวมันต้องมาอีกงวดนึงแล้วนะ
อีกงวดหนึ่งนะ
อีกงวดนึงแล้วมา
ดิฉันให้คุณไปซื้อ เสื้อชั้นในอ่ะยกทรงอ่ะคุณดีมรู้จักไหม
ให้ผมซื้อไปทำไมอ่ะให้ผมซื้อไปไหนอ่ะหน่อยแน่
ดิฉันให้ไปซื้อไม่ต้องมาทำหน้ากุ้มกิ่มว่าจะให้ซื้อมาทำอะไรจะให้พาไปที่เกาะนมสาวรู้เกาะนมสาว
ที่ไหนนะ โอ้ชื่อเป็นมงคลจริงๆ
ชื่อนี้เป็นชื่อเฉพาะอยู่ที่หาด300ยอดเนี่ยดิฉันเคยไปด้วยนะประจวบคีรีขันธ์คือเกาะนมสาวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกาะที่ขึ้นชื่อของหาด300ยอดมากๆเวลาจะไปนี่เขาก็ถอดรองเท้ากันเลยขึ้นเรือออกจากตรงนี้ไปประมาณสัก10นาที15นาทีไปถึงแล้วนี่ลักษณะของเขาก็คือเนี่ยจะเป็นเกาะที่อยู่
เหมือนเต้า
ยังไม่ได้พูดฉันบอกว่ามันอยู่กลางทะเลมันมีตำนานมันเหมือนตรงไหนแล้วมันมีอยู่อันเดียวมันมีอยู่เกาะเดียวเท่านั้นเนี่ยนะ
ก็ถ้าบอกว่าเหมือนนมสาวก็พูดกันง่ายๆภาษาชาวบ้านมันจะเหมือน
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่าเหมือนนมสาวไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอเอามันเป็นยังไงคุณไหนเนี่ย
มันมีที่มาคืออย่างนี้ คือเล่าตำนานนิดนึง มันเป็นตำนานตาม่องลายที่ในอดีตเนี่ยนะ มีลูกชื่อว่านางยมโดย และความสวยของนางยมโดยเนี่ยทำให้เกิดแบบโอ้เรื่องราวต่างๆ มากมาย ด้วยความโมโหที่เป็นสาเหตุทำให้แบบโหหนุ่มเนี่ยมาขอ แล้วตัวเองต้องทะเลาะกับแม่ ก็เลยฉีกลูกออกเป็นสองท่อน ท่อนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี และอีกท่อนหนึ่งมาเป็นเกาะนมสาวแห่งนี้ แล้วก็เป็นที่มาของศาลเจ้าแม่นมสาวที่อยู่บนเกาะแห่งนี้ อย่างนี้มันเป็นที่มาที่ไป
ฮะ
มันไม่ใช่หน้าตาเหมือนกับนมสาวหรืออะไร เลยเป็นที่มาของชื่อเจ้าแม่นมสาวที่อยู่ตรงนี้อย่างนี้
อ๋อ
ทีนี้ค่ะ พอมาที่นี่แล้วเนี่ยชาวเรือประมงเขาบอกว่า มีคนที่เขามีเซนส์เนี่ย วันดีคืนดีเห็นลูกไฟเนี่ยพุ่งขึ้นมาจากเกาะ แล้วก็เชิญร่างทรงมาดูบอกว่าที่เนี่ยมีเจ้าแม่นมสาวสถิตอยู่นะ
อ๋อ
แล้วถ้าอยากได้โชคได้ลาภนะลูก
อ๋อ
ให้มาขอ แล้วถ้าเกิดสำเร็จ โอ้โห พี่ผู้ชายท่านนี้ก็เลยซื้อมาเลย เสื้อชั้นในสีแดงแม่
สีแดงด้วย แหม
เอาทีนี้
ช่างเลือกสีเสียด้วยลูกโหลูกพี่
ก็หวังว่าจะได้โชคดีนะคะก็ถือว่าเป็นการสร้างจุดขายด้วยส่วนหนึ่งนะคะใครมีโอกาสก็ลองไปขอพรที่นี่กันดูก็แล้วกันเพราะว่านอกจากที่นี่แล้วเนี่ยหาด300ยอดถือว่าเป็นหาดที่เงียบสงบนะ
ครับ
ร่มรื่นด้วยทิวสนน้ำทะเลเนี่ยก็สามารถเล่นได้นอกจากเกาะนมสาวยังมีเกาะโครำเกาะระวิงเกาะระวางไปดำน้ำดูปะการังก็ได้แล้วก็แถวแถวหาดมีที่พักรีสอร์ทให้บริการนักท่องเที่ยวเพียบเลยนะคะ
ครับ คือถ้าจะไปขอพรไปคือถ้าสำเร็จก็คือต้องเอาเสื้อยกทรงเนี่ยไปถวายอย่างนั้นใช่ไหม
นะ ถูกต้องนะก็เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อเป็นตำนาน
เขา อ๋อ
ดิฉันตอนที่ไปอ่ะ
เคยไหม
ดิฉันไม่ได้ไปฝากดิฉันไม่ได้ไปทำแต่ว่าชาวเรือเขาบอกว่ามีคนถูกรางวัล
เหรอ
แล้วเขาก็ใช้แบบนี้แล้วมันก็สำเร็จไง
เอาเว้ย เราก็ต้องหาที่พึ่งทางนี้ซะแล้วคุณไหนแน่